คิดอะไรไม่ออกก็เล่นแต่มาล็อกนี่แหละครับ ตัวแก้ทางครอบจักรวาล อุ้ย มีคนเปิดไมค์ด้วยวะเปิดจริงปะเนี่ยจริงมันก็ไม่ได้เป็นตัวแบบแก้ทางอะไรขนาดนั้น ผมไม่ใช่เซียน RoV นะคือ ผมไม่ใช่ตำรา RoV นะ อันนี้คือเปรียบเทียบเฉยๆนะไหนฟังเขาพูดหน่อยสิ โอ้โหปิดดีกว่า ผมไม่รู้ว่าตัวไหนแก้ทางตัวไหน แต่ว่าเล่นมาแล้วตัวมันโอเคอะมันก็โดนกดเลนได้ง่ายนะ แต่ว่าพอมีของแบบดาบแดงชิ้นเดียวมันก็ เก่งอยู่ดีอะเข้าใจอารมณ์ไหม ฟันอะไรไปทางนั้นแล้ว มันแทงผิดด้านครับเมื่อกี้ เข้าใจอารมณ์ไหม แบบดาบแดงชิ้นเดียวอะไม่เข้าใจนะเว้ยว่าทำไมมันเอาอยู่ได้ แล้วมันแบกได้ด้วยนะ ไม่ได้แบกแบบสุดจัด แต่ว่าก็เป็น damage ทำ damage ให้มันใกล้ตายแล้วเพื่อนเก็บทีหลัง ประมาณนั้น โอ้กูเล่นน้อยไปวะเนี่ย ต้องหา เอ้าเพื่อนเก็บไปแล้วเหรอต้องหมั่นหาข้อมูลบ้างแล้วล่ะครับเฮ้ยเหลียวมะสวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ้ยไม่โดนด้วย โดนมันสวนไอคนนี้น่าจะเซียนนะเนี่ย ระวังเลย นี่มันคาซุโอะแห่ง RoV ชัดๆนี่หว่า มัวแต่ยืนพูดไอเวนไม่ได้ดู map เลยเมื่อกี้ โดดไปมันตายหมดแล้วนะ มันหนีได้ไหม เอาเลยแล้วกัน ไม่โดนว่ะ มัน flicker ไปแล้วครับ ขอโทษครับเพื่อน ไปแล้ว ผมว่าผมช่วงนี้หมดไฟกับ RoV มากเลยว่ะ คือแบบเล่นไม่ตึงแบบเล่นไปเฉยๆอะ map ก็ไม่ได้โฟกัสอะไรโฟกัสแค่ข้างหน้าเรา สมมติบวกกับเรียวมะอย่างเงี้ย ก็บวกแต่กับเรียวมะนี่แหละ ไม่ได้ดู map โอ้ย ตายปะเนี่ย หิวป่ะ หิวป่ะ หิวป่ะหิวป่ะ เพื่อนจะมาไหม จะได้รอ โอเค อันนี้เพื่อนตั้งใจไม่ gank lane carry เลยใช่ไหมเนี่ย mage
Goldentermgame บริการเติมคูปอง RoV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งเว็บใน LINE เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้เพียงแค่เลข Open ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็คให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คในเว็บที่สามารถเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ
ยังไม่เห็นเดินขึ้นไปเลย โอ้ย ไอ้นี่ อย่ามาใกล้กูนะโว้ย มาแล้วจ้า จะมาช้านิดนึงแต่ก็มานะจ๊ะ โดดมาเปล่า โอ้ เสียดายว่ะ โดดไปได้คิวนะ แต่ก็อาจไม่รอดอยู่ดี โดดใส่เลยไหมโดดเลยแล้วกัน เพื่อนไถออกทำไมเล่า โอ้โหเอ้ยไม่ไถออกมันก็ตายแล้วป่ะเมื่อกี้ รวนหมดแล้วครับสมอง ผมเคยเล่นดีกว่านี้นะ แต่วันนี้ทำไมผมเล่นแย่ก็ไม่รู้ หมดไฟ ขี้เกียจเล่น ต้องทำไงให้มันตื่นเต้นตลอดเวลาวะ ผมพยายามพูดแบบสร้าง energy ให้ตัวเองนั่นแหละ มันไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วอะจะขึ้น rank Supreme ก็มันไม่ค่อยมีเวลาเล่นอะจริงทำงานมาถึงก็กินข้าวแล้วก็นอน แทบไม่ได้เล่นเลยครับ สรุปแล้วหลักๆ rank ที่ผมตั้งไว้มันก็แค่เนี้ย Conqueror แค่นั้นเอง มันก็ขึ้นได้มันไม่ได้ยากเลย Conqueror สมัยเนี้ยแป๊บเดียวเอาจริงๆก็เล่นประมาณ 3-4 วันเนี่ยขึ้นแล้ว มันไม่ได้ขึ้นยากเหมือนเมื่อก่อนอะ เอ้า ถ้าเบิร์ดเราก็ตายนะเมื่อกี้เนี่ย เอาดิ แรงยังวะ สวนเลยแล้วกัน ถึงไหม ไปแล้วพี่อย่าพึ่งนะ ผมไม่ได้มองแมปเลย <laughs> มันไม่โฟกัสอะไรแล้วอะ ผมเบื่อเกมนี้เปล่าวะย้ายไปเล่นเกมใหม่ทุกคนยังจะดูผมไหมอะเกมนี้อีกสัก2 เดือนก็ได้มั้งเอาไงดีวะปล่อยป้อมล่างดีกว่ามั้งไปบวกดีกว่ามันกว่าเยอะ เล่นๆให้มันรู้ไปไม่ต้องมาซีเรียสอะไรทั้งนั้นเราจะทำแบบนั้นไม่ได้นะเพื่อนอีก4 คนอาจจะไม่ต้องการแบบนั้นก็ได้ใจเย็นไว้ ไหมจะเอาก็เปิดให้หน่อยเดี๋ยวผมโดดเหยียบซ้ำ ไปแล้ว ไม่ถึงว่ะ <laughs> มันอยู่ตรงนั้นป่ะ อ๋อภารกิจลับนี่ว่ะ มันตีโดนเพื่อนนั่นน่ะ นี่ อะไรอ่ะเราจะล้าดีไหม ได้ โอ้โหไม่ทัน แต่สร้าง damage มหาศาลไว้ อุ้ยต้นไม้ ทุกคนพยายามเต็มที่ครับ เต็มที่มากๆด้วย ดาบตัวไม่สู้เขาเนาะ โดดใส่เลยละกัน อยากได้ความรู้สึกแบบเดิมกลับมาเว้ยมันจะได้เล่นเกมสนุกเหมือนเมื่อก่อน รอแป๊บนึงเพื่อนอันตียังไม่มาเลย